เตรียมจดเลขเด็ดใยดวงมาให้ถึงก็มาดิครับ พี่ดวงขอโทษนะอย่าหาว่าล่วงเกินมึงพาใครมาวันวันไม่ทำอะไรตัดแดกเหล้าเมาแล้วก็เดินเพศพลิไปหากรดูนวนี้มามึงพาใครมาก็จริงๆเนี่ยของจริงต้นมาไปขอที่ไหนไอ้ที่ไปร้องขอร้องุอูงนี่นั่นนะ่ะที่ไหนขอต้นต้นใหม่เจอต้นไหนก็ขอเหรอหรือว่าเลือกต้นไม้ใหญ่ๆสิไม้มะข่าไม้มะข่าใชาไปกินบ้า่าทำกาแฟแน้วมาบอกข้า,าวันอาทิตย์นี้สามชุ่วครึง่งรวยรวยรวย,รวย